ผมนะก็นี่ก็เจอด่านห้องนะฮะหายากมากเลยต้องเข้าไปเล่นกันเลยมาคนก็มาเล่นกันเลยนะฮะ ด่านลูกซองเร็ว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  เร็ว ย้าย แล้วชอบอยู่ฝั่งตำรวจ
เป็นคนดี
ใช่ครับ อยู่โจรมาบอกมันไม่ค่อยเหมือนจริงอ่ะ แล้วก็จะ เล่นไปแค่3 นาทีนะ ห้องนี้ช้านะเราออกเลยนะคะไม่น่าเล่นนะฮะ มาไปเล่นมิดดาวกัน โอ้ไม่มีใครกดเลยออก ไปหาห้อง สนุกสนุก เล่นกันนะฮะ เล่นล็อกแมวแมวแมวเฮ้ยลูกซอง มายัง ไปเล่นพาบาเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพาบาพาบาอยู่ไหนพายา พาบาพาบาพา
เล่นอะไรก็ได้นะคะ
แต่อย่ามาสนใจผมเลยนะผมก็เล่นพาบาเป็นของผม
ลืมแนะนำตัวโอเคเราจะแนะนำให้ฟังว่า
ผมชื่อต้นไผ่นะฮะ
ส่วนคนที่อยากอยู่ชื่อหลิวนะคะ
อาจจะถ่ายหน้าให้ดู
อาจจะถ่าย
ถ่ายหน้า
แต่เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้วอันนี้เป็นแบบทดสอบเพื่อนๆจะได้เห็นความกล้าหาญของเรา
แล้วก็จะเหลือแป๊บเดียวนะฮะแล้วก็จะไม่รอดนะฮะ
ใช่นะคะจบคลิปนี้อย่างรวดเร็วนะคะ
อาจจะจบช้า
ถ้าใครแบบเสียเวลาอุ้ยเสียเวลาอุ้ยจะแบบขอโทษนิดนึงเพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่อยู่ แต่ไม่ใช่มือใหม่ในเรื่องการพูดนี้นะคะเรื่องการ ถ่ายนะคะก็ยังเพิ่งเริ่มมือใหม่แล้วก็พยายามจะออกคลิปมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะคะ
ก็วันนี้ก็จะเล่นต่ออีก
โอเค
สักหนึ่งห้องแล้วก็จบเลยนะฮะ
ใช่นะคะเพื่อนๆจะได้แบบอุ๊ยอะไรอะจบห้องนึงแล้วน่าเบื่อมากเลยอะเราจะเพิ่มแถมให้อีกห้องนึงเลยละกัน
มาลูกซองเลย
ห้องนี้ก็ ขอตอนนี้เราก็เชิญเพื่อนหน่อยละกันมันจะแบบเพื่อนๆเราก็จะไม่เล่นนะคะ
เราไปค้นหาเพื่อนกัน เจอ เขาเซิร์ฟใหม่เขาเซิร์ฟยินดี นี่ครับมาแล้วครับเพื่อนเรานะ
เพื่อนคุณอยู่ฝั่งไหนคุณก็ไปอยู่ฝั่งเพื่อนแล้วคุณก็เริ่มนะคะ
เราจะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ
อันนี้ ด่านอะไรคะ
Burning นะฮะ
Burning Town นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เริ่มเล่นมาใหม่ๆก็ดูได้เป็นน้ำเพชรค่ะเราจะเขียนว่าไม่เทพ เราเขียนว่า PB ไม่เทพนะคะ
เราก็จะ
หรือว่าไม่ใช่ก็ไม่รู้ยังไม่แน่ใจในขณะนี้ ถ้าเพื่อนๆติดตามกันเยอะๆนะคะเราก็จะพยายามหาคลิปดีๆหรือคลิปแนะนำของว่า
หรือถ่ายคลิปดีๆนะแล้ววันหลังเราก็จะถ่ายเป็นแบบเซิร์ฟครั้งแรกตอนที่2มาตอนที่ 3มาก็ได้นะ
ใช่ของพี่ ใช่ หรือว่าบางทีก็อาจจะไม่ใช่ PB นะคะเพื่อนๆที่ติดตาม
อาจจะเป็นทาเล็บอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ
เวลาแบบถ้าเพื่อนๆอย่างนี้นะคะเห็นว่าอยากให้เล่นเซิร์ฟไหนก็บอกได้นะคะเขียนไว้ใต้ข้างล่างก็ได้นะคะ
หรือจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเราก็จะบอกว่าโอเคครับแต่เราก็จะพาคุณไปเล่นเซิร์ฟไหนแล้วไหนคุณอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟไหนได้ผมก็เข้าไปได้นะเชิญผมชื่ออะไรครับ I นะฮะ ICEK นะฮะ เออได้
ตอนนี้2-1นะคะ ฝ่ายโจรชนะค่ะ
ไม่ฮะเดี๋ยวเราจะโชว์ไม่ไปดูฮะ อุ๊บ
เฮ้ยเพื่อนเราใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนค่ะ
หมูครับเขาใส่หน้ากากนั่นฮะ เอ้ย เอามันเอามันเอามัน เล่นเอาให้แตกเลยนะฮะเราจะไม่ปล่อยให้เขาอยู่นะ ใครหน้าไหนๆแล้วจะไม่ปล่อยให้อยู่นะฮะอยู่ไปเดี๋ยวยิงพวกเราใช่ไหมครับคุณหลิว
ค่ะ คำเตือนนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆนะคะที่เล่นเกมพวกนี้ก็ใช้วิจารณญาณบ้างนะคะ
อย่า ในการละชมนะฮะก็อย่าไปเล่นเกมนี้มันมากมันโหดนะฮะ
ใช่นะคะก็ฝึกให้เพื่อนๆแบบไม่ต้องโหดแค่เป็น
แค่เป็นเกมพอธรรมดาธรรมดา
ใช่เกมเบาๆนะคะธรรมดาธรรมดา
เราอย่าไปเล่นจนเวอร์ไปฆ่าเพื่อนแบบนี้เราไม่ใช่นะครับ
ตอน แบบใครที่มีเพื่อนอยู่แล้วก็หาคำปรึกษาจากเพื่อนได้นะคะ
แล้วถ้าเพื่อนบอกอันไหนไม่ดีก็บางครั้งก็เชื่อแต่ถ้าพ่อแม่บอกอะไรก็เชื่อเขาแบบเยอะๆหน่อยนะฮะ
เชื่อพ่อแม่เยอะๆกว่าเพื่อนนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ อาจจะเห็นเราพูดมากไปหน่อยเราเงียบกันดีกว่า
แต่เห็นว่า เราก็จะมาดูกันนะ
เราก็จะเงียบนะคะ
ถ้าไม่เก่ง ก็ขออภัยนะฮะ
เราก็จะเงียบนะคะ แบบเพื่อนๆโอ๊ยอะไรเนี่ยที่นี่มันบ่นเยอะจังโอเคเราจะไม่พูดเราจะถ่าย เฮ้ยเมื่อกี้ยิงได้ด้วยอะ
ฮะโดนใครอ่ะ
ไม่รู้สิเมื่อกี้ยิงขึ้นมาข้างบนก็ได้ดาวเลย เห็นปะ
อันนี้ผมอยู่หน้าเพื่อนฮะ เราก็จะเอาระเบิดยัดขี้ลงไปนะ เพราะผมเห็นโอ้ยทิ้งปืน
อุดตายเป็นสภาพตูดโด่งเลยนะ
ตาย อ้าวดีนะ
สวัสดีหลายๆรอบนะคุณไผ่อะ
ไม่กะให้รอดเลย เขาเล่นซองควงอ่ะคุณหลิวครับ
เออแล้วค่ะ
ที่โกงนะซองควงเป็นสิ่งที่ขี้โกงในด่านพวกนี้นะ
เออแล้วค่ะ
ห้าสองควงใช่ไหมสองควงใช่ไหม โอ้โหไม่รอดแน่ เจอสองควงเข้าไปนะเกือบตายแอบแต่โดนคิดวีตุ๋ยนะ อ่อนมากเลยนะของเรา อาจจะจบเป็นคลิปสั้นๆที่พวกคนดูนะ
ไม่น่าจะสั้นแล้วค่ะประมาณ6 นาทีแล้วนะคะ
โดน ซองอีกแล้ว ซองบ่อยจริงๆเลย โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย
ถ้าจบห้องนี้นะคะเราก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้าเราจะ ทำคลิปดีๆตอนนี้ ตอนที่ปิดไปเราก็จะไปหาคลิปดีๆมานะคะ
แล้วเราอาจจะถ่ายใหม่ปิดแล้วอาจจะถ่ายใหม่ก็ได้นะ บางครั้งนะ
ค่ะอาจเพิ่งจะถ่ายใหม่เพื่อเพื่อนๆจะได้ติดตามเราเยอะขึ้นนะคะโอเค
วัน